ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ก็มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มีกิจกรรม drop rate หรือว่าคูณเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็คือช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่แบบว่าเวลเลเวลน้อยเนาะก็ ช่วงนี้ก็แนะนำให้เวลกันนะครับ ส่วนใครที่ ต้องการที่จะแบบว่า ลงดันหาของก็ เหมือนเดิมครับเพื่อน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากช่วงนี้ก็ เซิร์ฟคูณเนาะช่วง แบบว่า drop rate drop อะไรเพิ่มเติมเนี้ยคนที่เข้าฟาร์ม แจกเขียว DY ก็อาจจะกระหน่ำ summer กันอยู่สำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มเนาะ สำหรับผมก็ ไม่ได้ฟาร์ม ดันพวกนี้ สักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไว้ หลาย ๆ รอบแล้วว่ามันเป็นดันที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้เวลานานแล้วก็มันน่าเบื่อเนาะ <laughs> ก็โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆเนาะไป test กิจกรรมคูณ drop rate เนาะว่า ถ้าเซิร์ฟคูณ drop rate เนี้ยแล้วผม ฟาร์มดันที่มัน มี item drop ที่ว่า drop จาก ตัวบอสเนี่ย เราจะได้เพิ่มเติมหรือเปล่าก็คือจะกด คูณก็คือกด ถั่วพลัดด้วยเนาะก็คือผมได้ฟรีมาเนาะก็จากกิจกรรม season pass แล้วก็จากกิจกรรมที่ แข่งขัน Cabal Mobile ครับก็คือ ได้มาเนาะเป็นถั่วฟรีก็คือ ถั่วพัด3วันนะครับ ตอนนี้ drop rate ผมอยู่ที่ เท่าไหร่ครับเพื่อนๆขอดูหน่อยอยู่ที่ 150 นะครับเพื่อนๆก็คือ ปกติมันไม่ถึงครับพอดีว่าช่วงนี้คือมีคูณเนาะคูณเซิร์ฟก็จะได้ drop rate มาเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็ เดี๋ยวผมกด ถั่วพัดเพิ่มเนาะแล้วก็กด ถั่วซูเปอร์เดียด้วยนะครับ วันหนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้ drop rate ผมจะมีอยู่ที่ อ้าวทำไมกดแล้วมัน 30%นะเพื่อมัน bug หรือเปล่า <laughs> มันควรจะต้องเป็นเท่าไหร่ทำไมมันหายไป มันน่าจะ bug นะครับเพื่อนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาดู drop rate โดยรวมซิว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมน่าจะดูผิดหรือเปล่า drop rate ตอนนี้ผมมีอยู่ 280 เนาะก็คือ จากการกด ตัวซูเปอร์เดียแล้วก็ตัว plus เนาะ แล้วก็พรีเมียมของผมด้วยแล้วก็เซิร์ฟคูณด้วย ก็มาดูครับว่า drop rate 280% เนี่ย ผมจะได้ item ที่ drop จาก ดันเนี่ยสักเท่าไหร่ แล้วจะคุ้มค่าหรือเปล่า ดันที่ผมจะไปฟาร์มวันนี้ก็คือ ดันหากินละกันเพื่อนว่าช่วงนี้เพราะว่า หินขาวมันถูกเนาะแล้วก็ไม่รู้จะไปฟาร์มดันอะไรแล้วทุกวันนี้ก็ ของขายยากเหลือเกิน ก็ วันนี้ก็ ขอ test ที่ น้ำแข็งเนาะน้ำแข็ง awake ก่อนนะครับที่50 รอบเนาะ แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็น ดัน ลาวา awake เนาะอีก50 รอบแล้วก็ คือวันนี้ผมจะฟาร์มดัน ทั้งหมดก็คือ4ดันเลยนะครับก็คือ น้ำแข็ง awake เนาะแล้วก็ลาวา awake แล้วก็ หนอน awake แล้วก็ รถไฟ awake อย่างละ50 รอบก็รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น200เนาะ200 รอบเนาะ200 รอบทั้งหมด4ดัน ก็คือผมจะมาดูว่า หินธาตุเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมจะได้มากี่ก้อนแล้วก็จะได้มาทั้งหมดกี่ M ต้นทุน50 รอบก็คือ ดันละ50 รอบก็คือ 25M เนาะ ก็คือถ้าทั้งหมด200 รอบก็ เท่าไหร่ครับเพื่อน100 รอบก็ ผมก็ตกเลขนะก็จะประมาณ 200M เนาะต้นทุนเราเนาะ ก็อันนี้ผมขอขายทิ้งไปก่อนละกันเพราะว่ามันเป็นของเก่าเนาะ พวกกลิ่นพวกอะไรก็คือไม่มีแล้วครับก็คือ เอาออกไปหมดละ ก็โอเคพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลยเดี๋ยวขอ warp ไปขอ buff ก่อนเนาะแป๊บนึง ช่วงนี้ก็ ไม่ได้อัพของใส่ตัวเลยนะครับเพื่อนเพราะว่า มัน คือตอนนี้ต้องบอกว่ามันของมันขายยากนิดนึงครับแล้วก็ เล่นแล้วก็หาเงินไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับเพราะว่า หาได้มาก็เอาไปซื้อดันแล้วก็ไป ทำอะไรอันนี้ก็หมดไปแล้วครับมันวนมาเวียนไปเนาะก็เลยเก็บเงิน ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้อัพของเพิ่มเติม แต่ก็สามารถฟาร์มดัน ปกติทั่วไปได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ก็ มีคนมากดขอพิษนะ <laughs> แล้วก็ไปลุยกันเลย ลงได้สบายๆอยู่แล้วเพราะว่าแดง หลัก ไม่ถึงหมื่นนะครับตอนนี้เพราะว่ามัน ของมันหายไปเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็ของก็เดิมๆครับเพื่อนแล้วก็บัฟอะไรผมไม่ค่อยมีเนาะ ขอกดยา GM หน่อย นี่น่าจะหมดเนาะ ซื้อในคิวก็ได้ครับ ก็ลงครบรอบนี้ก็เดี๋ยวปล่อยออโต้ทิ้งไว้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวลงทั้งหมด ทุกดันแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้เพื่อนๆดู ว่าจะได้ทั้งหมดกี่ M เอ๊ะทำไมมันค้างๆเดี๋ยวครับเพื่อน น่าจะเกิดจากการปล่อยบอทไว้ทั้งคืนนะครับไม่ได้รีเครื่อง <laughs> อาจจะต้องรีก่อนเนาะ มันค้างๆกระตุก ลืมซื้อ ตัวแปลง ก็ถ้าแนะนำ ดันที่ฟาร์มหาเงินทุกวันนี้ก็คงจะแนะนำเป็นดันธาตุเนาะเพื่อนๆที่ฟาร์มแล้วก็ยังพอจะได้กำไรอยู่บ้างเนาะ แต่พวกดัน บอลเขียวบอลส้มก็ยังเป็นดันที่ ก็ยังฟาร์มได้อยู่นะครับเพื่อนเพราะว่า คือพวก item craft นี่คนก็ยัง craft อยู่ตลอดเนาะ คือเป็น item ที่ขายได้ตลอดเนาะ ส่วนดัน ใหญ่ๆเนี่ย ที่ drop พวกไอ ของพวกอาวุธพวกชุดนี่ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้คือแทบจะไม่มีราคาแล้วเนาะ ผมได้มาก็ขายไม่ออกสักชิ้นเลยครับเพราะว่าทุกวันนี้คือคนก็น่าจะใส่กันหมดแล้วเนาะมันก็เป็นของที่แบบว่า ก็ต้องทำใจนะเพื่อนเนาะที่มันจะขายไม่ได้เนาะ ก็ต้องไปหาขายซื้ออย่างอื่น ขายอย่างอื่นที่มันพอจะขายได้เนาะอย่างพวก ของสำหรับการคราฟ กำไรอะไรเงี้ย แล้วก็ พวกอะไรอะครับ พวกกลิ่นธาตุพวกอะไรเนี่ยมันก็ขายได้อยู่แล้วเนาะ ก็อาวุธพวกชุดเดี๋ยวนี้ก็ถ้าไม่ได้แอม14มาก็ขายไม่ออกแล้วครับเพื่อนเพราะว่า คนอย่างที่บอกก็คือ ก็ส่วนมากก็คนเล่นก็คน เก่าๆคนก็มีของกันครบหมดแล้วนะ ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะไม่ค่อย เยอะสักเท่าไหร่นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ ซีเรียสสักเท่าไหร่นะก็เล่นเอา ตามความสนุกสนานไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆก็เดี๋ยวลงครบทั้งหมด200 รอบแล้วผมมา สรุปให้เพื่อนดูเนาะว่า จากการกด drop rate เนี่ย ได้อะไรดีหรือเปล่าแล้วก็ เมื่อกี้เปิดซิงไปรอบแรกก็ ไม่ได้แล้วครับเพื่อน ก็มาทำเป็นแนวทางให้เพื่อนดูเฉยๆครับแต่ก็มีคน เหมือนจะมีคน test ทำไปหลายรอบแล้วนะครับผมก็มา test ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะว่า ไอ้ drop rate เนี่ย กดกับไม่กดเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากมากน้อยสักเท่าไหร่ คุ้มค่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่านี่มันก็คือของฟรีเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อมาเนาะก็เก็บไว้ก็ ไม่ได้ใช้ครับพอดีช่วงนี้ก็มีกิจกรรมคูณก็เลยเอามา กดใช้ด้วย ก็โอเคเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ ลงดันธาตุ ทั้งหมด สี่ดันครบ ก็คือดันละ50รอบเนาะครบทั้งหมด เท่าไหร่ครับ200รอบเนาะทั้งหมด200รอบเป็นที่เรียบร้อย ก็มาดูกันครับว่าจากการที่ไป test ดันธาตุมาแต่ละดันแล้วก็ กดถั่วซูพิเดียแล้วก็ถั่วพลัดด้วยเนี่ยผม ได้อะไรดีมาบ้าง ก็มาเริ่มต้นจากหินธาตุกันเลยเนาะ ดัน เริ่มต้นจากดันแรกก็คือดันหนอนเนาะ หนอนอเวก ก็ได้หินธาตุมาทั้งหมด38ก้อนเนาะ ถัดไปดันที่2ครับ ดันนี้น่าจะเป็น ดัน รถไฟเนาะรถไฟอเวก รถไฟอเวก ก็คือได้หินธาตุมา32ก้อนเนาะ ถัดไปอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นดัน น้ำแข็ง awake หรือเปล่าเพื่อนผมก็จำไม่ได้ละ ไม่แน่ใจว่าน้ำแข็งหรือว่าไฟเนาะแต่ผมว่าน่าจะเป็นน้ำแข็งเนาะทำสีฟ้า น้ำแข็ง awake ก็ได้มา34ก้อนเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือดัน ลาวา awake ก็ได้มา30ก้อน รู้สึกว่าดันหนอนนี่จะได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับเพื่อนคือทะลุมาเลย แล้วก็ หินขาว จากการลงทั้งหมด รวม200รอบก็คือได้หินขาวมาทั้งหมดเนาะ131ก้อน แล้วก็หินแดงนี่ได้มาเยอะมากนะครับหินแดงได้มาทั้งหมด199ก้อนเนาะ แล้วก็ item ที่พอจะมีราคา item rare ทั้งหลายก็คือ เดี๋ยวดูก่อนครับเหมือนจะได้ เจ้ามอไซบูเนาะมอไซบูมาคันหนึ่ง ก็เอาไปเก็บไว้ที่ตรงไหนเราก็ไม่รู้เนาะ ก็คือของอย่างอื่นที่เป็นของ rare ก็ไม่ได้นะครับทั้ง เจาะขาวเจาะแดงแล้วก็หูทั้งหลายเหล่ก็ไม่ได้ครับ ก็คือได้มอไซบูมาคันหนึ่งแล้วก็ มือ FG เนาะ แล้วก็ ดาบมิทิวแอม7เนาะมา2โลก็เดี๋ยวไปเช็คราคาครับว่า จากการลงทั้งหมด200รอบเนี่ยผม อาจจะได้กำไรเท่าไหร่ ก็เริ่มต้นจากหินขาวกันเลยเนาะ หินขาวนี่131ก้อนก็เป็นเงิน31M เนาะ เพื่อนๆช่วยผมจำนะอย่าลืม โอเคต่อไปก็เป็นหินแดงเนาะ 25M 30บวก25ก็เป็น50 55 56M เนาะ 56M ถัดไปก็มอไซบูเนาะมอไซบู ตอนนี้ GM ละ มอไซบู 17M นะครับ เท่าไหร่กันเพื่อน50 57 57 60 67 74เนาะ 74M คิดกันง่ายๆเลยไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ถัดไปดาบ M7 ไม่น่าจะมีราคานะเพื่อนไม่รู้มีคนเล่นหรือเปล่าเพื่อนอันนี้ก็เห็นเขาว่าราคาเฉลี่ย 10M เนาะ ก็ขอแยกไว้ก่อนแล้วกันเนาะขอไปดูราคาตลาดก่อนไม่รู้ว่า มันยังมีราคาอยู่หรือเปล่า ก็ทั้งหมดเป็น 70M แล้วใช่ป่ะเพื่อน 70M แล้วก็บวกกับหินธาตุทั้งหมดเนาะ ก็คือ 30 60 90 120 3 42นะ120 128 129 130 130 134 134บวกอันนี้เนี่ยนิดหน่อยก็น่าจะประมาณสัก 140M แล้วกันเนาะคิดคร่าวๆง่ายๆ 140M แล้วก็ต้นทุน ต้นทุนดันที่เราซื้อไปก็ 200 รอบก็ประมาณ 100M เนาะ ก็น่าจะได้กำไรอยู่ประมาณ 40 50M กำไรก็น่าจะมาจาก หินธาตุเป็นหลักเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าเรายังได้ไอเทมพิเศษก็คือไอตัวกล่อง กล่อง DP กล่อง 120 แล้วกันนะผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ กล่องเขาเรียกอะไรน่าจะเป็น DP หรือเปล่าAP ครับออก AP กล่อง AP 120 เนาะก็เราได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้มาทั้งหมด 8 อันนะครับผมก็มาดูว่าได้อะไรบ้างเนาะอันนี้ก็เป็นกำไรอีกอย่างหนึ่งครับผม ก็กำไรก็อยู่ที่พวกนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะได้อะไรดีมาเพื่อนหรือเปล่า โอเคไปเลย โอเค โอเคเสร็จแล้วก็ได้หิน ซูพิเดีย มาอยู่ 3 ก้อนเนาะแล้วก็หินแดง ซูพิเดียแดงอีก 2 ก้อนแล้วก็ส้มอีก 4 ก้อนมันมีของเดิมด้วยหรือเปล่าเพื่อนผมก็หลงละ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นใบออฟเนาะ ก็ได้มาทั้งหมดกี่อันนะเมื่อกี้ก็ลืมนับ 1 2 3 4 5 6 6 อัน 7 อันเนาะกับที่เปิดเมื่อกี้ด้วย ก็ ซื้อ damage ก็น่าจะมีราคาอยู่เนาะ สัก M 2M นี่หรอมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เปิดไปเลยแล้วกันไม่ต้องคิดเยอะ ที่เหลือก็ย่อยไปเลยแล้วกันขายไม่ได้ random ก็น่าจะพอได้อยู่เนาะ โอเคเอาเหลืออันหนึ่ง <laughs> โอเคอันนี้ก็ลบไปเลยแล้วกัน แล้วก็มาดูครับว่าจะได้เพิ่มเติมมาอีกเท่าไหร่ ก็เริ่มต้นจาก ออฟขาวเลยแล้วกัน 9M เนาะ 9M 3 ก้อนก็เป็นเงิน 26M เนาะเพื่อนๆ26กับเมื่อกี้ต้นผมบอกว่าได้กำไรประมาณ 40 กว่า M ก็บวกเข้าไปอีกก็ 60M แล้วเนาะอันนี้ 60M แล้ว ก็หินแดงอีก 2M 2M 2 ก้อนก็ 60 62 แล้วกันเนาะผมก็หลงตกเลขแล้ว ผิดพังๆไปก็ขออภัยเพื่อนๆเนาะก็ไม่ได้บวกจริงจังเท่าไหร่ แล้วก็หินส้มอีกเท่าไหร่